สวัสดีครับอ้วนแพท141ครับ
สวัสดีค่ะ ตอนนี้เราทำ webinar แนะนำคู่มือการทำธุรกิจหัตถกรรมหรือ
Digital Craft Toolkit ครับ
ค่ะ ตอนนี้เราทำสรุปบทที่ 3 นะคะ หัวข้อก็คือการขายและการตลาดค่ะ
ครับผม
หัวข้อนี้น่าจะเป็นหัวข้อที่แบบหัวใจเลยเนาะ
ใช่ครับ
เราจะต้องนำพาสินค้าของเรานะคะ ออกไปเจอกับลูกค้าค่ะ แล้วสิ่งที่ทำให้สินค้าของเราเนี่ยมีความแตกต่างจากสินโดดเด่น หรือว่าแตกต่างจากคนอื่นๆเนี่ย
ก็คือ Unique Selling Point
ก็คือ ใช่ค่ะ ซึ่งแพทคิดว่าการได้มาของ Unique Selling Point อะค่ะ มันก็ไม่ใช่ได้มาจากการเขียนหรือว่าการสร้างขึ้นมา
มันไม่ได้เกิดขึ้นใน day one หรือวันแรกที่เรากำหนดว่ามันจะเป็นอย่างนี้
ใช่ค่ะ แต่เป็นการกำหนดนะคะ แล้วก็ลองทำผลิตภัณฑ์ ลองทำธุรกิจค่ะ คือเราจะต้องออกเดินทางไปเรื่อยๆ แล้วเราก็เรียนรู้ทั้งตัวตนของเรา ผลิตภัณฑ์ของเรา แล้วก็ธุรกิจของเราค่ะ จนเกิดเป็นรูปร่าง ก็คือความเข้าใจในตัวของเราเอง ซึ่งเป็นคนทำธุรกิจค่ะ เกิดเป็นลักษณะเฉพาะ ก็คือ Unique Selling Point
คือ มันคือการผสมผสานตัวเราเข้าไปในการทำงาน
ใช่ค่ะ
นะฮะมันไม่สามารถเกิดจากผลิตภัณฑ์นี้แล้วบอกว่า unique selling point คือจุดนี้แล้วมันจะเป็น
ค่ะไม่ได้
USP ของเขาเลยไม่ใช่
ค่ะ แล้วเราก็จะต้องถ่ายทอดนะคะ สิ่งเหล่านี้ไปสู่ลูกค้าหรือว่าผู้ที่รับผลิตภัณฑ์จากเราค่ะ
อันนี้เป็นหัวใจสำคัญเลยนะครับซึ่งเราก็พบว่าการที่เราออกไปขายเองเนี่ยแล้วเราได้นำเสนอจุดขายเนี่ยให้กับลูกค้า ด้วยภาษาของเราวิธีพูดของเราเนี่ยมันเป็นสิ่งที่ดีแต่บางครั้งเนี่ยอาจจะทำอย่างนั้นไม่ได้เสมอไป
ค่ะ
การที่ให้ลูกน้อง
หรือว่า
ไปช่วยขายไปอะไรอย่างนี้นะฮะ
ค่ะ
เราอาจจะต้องกำหนดคำพวกนี้ให้ชัดๆแล้วก็ให้เป็นเรื่องราวเดียวกันไม่ได้ลูกค้าไอ้ลูกน้องไปขายแล้วพูดอีกอย่างหนึ่งคนละเรื่องคนละราวก็จะ
ค่ะ ก็ไม่ได้ค่ะ เดี๋ยวเขาก็จะ
เสียหมดใช่ครับ
ใช่ค่ะ เขาก็จะไม่เข้าใจผลิตภัณฑ์ของเราจริงๆค่ะ เพราะฉะนั้นเนี่ย อันนี้อาจจะเป็นสิ่งสำคัญเนาะ เวลาที่เราจะต้องไปขายของ
ครับ ต้องเตรียมกันดีๆนะครับ
ค่ะ
และอีกเคสหนึ่งที่น่าสนใจในการขายแล้วก็การเล่าเรื่องก็คือของคุณ Fish and McAndrew เนี่ยครับ
ใช่ค่ะ ลองดูวิดีโอของเขาก็ได้นะคะ เขาจะเป็นผู้ผลิตค่ะ หรือว่าช่างปั้นที่ทำงานเซรามิก
ช่างปั้นที่สกอตแลนด์ครับ
ที่สกอตแลนด์ค่ะ จะเป็นสองสามีภรรยานะคะ ที่เลี้ยงลูกน้อยเนาะ อยู่บ้านทำงาน
น่ารักมากนะครับ
ค่ะ ใช่ค่ะ แล้วก็เขาบอกว่าวิธีการขายหรือว่าการสื่อสารเรื่องราวของตัวผลิตภัณฑ์ของเขาเนี่ย คือเขาจะทำคลิปแล้วก็ลงใน YouTube ค่ะ
อันนี้น่าสนใจทีเดียวเพราะว่าเขาจะถ่ายทุกขั้นตอนตั้งแต่
การทำ
การเทการขึ้นรูป
ใช่ค่ะ
แล้วก็การ แพ็
เผา
คเตา
แพ็คเตาเผา
พอดีเขาเผาด้วยฟืน
ใช่ค่ะเป็นเตาฟืน
ซึ่งอันนี้ก็เป็น unique selling point ที่น่าสนใจของเขานะฮะแล้วก็
Selling Point อันหนึ่ง ค่ะ
ทุกครั้งเนี่ยเขาจะ เปิดเตาใช่ไหมเปิดเตาแล้วก็นำเสนอมันออกมาหลังจากที่เขาเปิดเตาแล้วก็ขึ้น
ค่ะ ผลงาน
เอา คลิปนี้ขึ้น YouTube เรียบร้อยแล้วเนี่ยก็จะมีการติดต่อกลับมาซื้อ
ใช่ค่ะก็ปรากฏว่าคนที่ติดตามดูงานของเขานะคะพอเห็นผลงานเนี่ยก็จะเขียนมาถามแล้วก็ขอซื้อชิ้นงานต่างๆก็ทำให้คิดว่าอันนี้ก็เป็นวิธีการสื่อสารทั้งที่มาของขั้นตอนการทำงานค่ะ
ครับ ใช่เป็นการเล่าเรื่องที่ดีทีเดียวและเป็นการขายไปในตัวด้วย
รวมถึงการขายค่ะ
อันนี้ดีมากๆเราน่าจะทำบ้างนะครับ
<laughs> ใช่ค่ะส่วนอีกวิธีหนึ่งของเขาอ่ะก็คือการขายผ่านแกลเลอรี่ค่ะ
อันนี้จะเป็นวิธี
ซึ่ง
traditional ของทางยุโรปที่เขาขายของผลงานที่เป็นงานคราฟต์เชิงศิลปะ
ค่ะก็จะมีแกลเลอรี่ที่มีความเฉพาะทางหรือว่าคัดเลือกเขาต้องคัดเลือกสินค้าค่ะที่เขา
นะฮะ
คิดว่าลูกค้าเนี่ยจะสนใจนะคะแต่ว่าเขาก็ คนนี้คุณศิลปินคนนี้ค่ะก็จะบอกว่ามีค่าใช้จ่ายค่อนข้างสูงนะคะแต่แกลเลอรี่ดีๆเนี่ยก็จะทำงาน
ทำงานหนักเพื่อเขาใช่
เป็นตัวแทนที่จะเล่าเรื่องราวแล้วก็คุณค่าของชิ้นงานให้เขาเนี่ยได้ดีเหมาะสมกับค่าใช้จ่ายที่เขาจะต้องเสียไป
ใช่
ค่ะ อันนี้ก็คือจุดสำคัญนะคะในการทำธุรกิจของเราที่เราจะต้องเล่าเรื่องของ Unique Selling Point ของเราให้ได้
ซึ่งการทำตลาดเนี่ยก็มีวิธีหลากหลายมากมายในปัจจุบันที่เป็นทางเลือกให้เราเนี่ยสามารถไปขายของเข้าถึงลูกค้าได้แต่สิ่งที่เราต้องไม่ลืมก็คือการเอาสิ่งหัวใจของเราที่เราคิดงานออกมาและเล่าเรื่อง สิ่งเหล่านี้ถึง
ให้ถึงมือลูกค้าค่ะ
ลูกค้าให้ได้ยินสิ่งที่เราคิดเราทำแล้วก็สร้างสรรค์ผลงานออกมาเนี่ยเขาอาจจะไม่ได้ซื้อที่ราคาวัสดุราคาค่าจ้างแรงงานแต่เขาซื้อที่หัวใจเรื่อง
เรื่องราวของเรา ใช่ค่ะ
ราวที่เราเล่าไปสู่ ลูกค้า
ใช่ค่ะ
ครับผม
ค่ะจบแล้วนะคะสำหรับตอนนี้ตอนหน้านะคะเป็นบทที่4ค่ะ เรื่องสำคัญเลยค่ะคือการเงินค่ะติดตามนะคะ
การเงิน เข้าไปดูให้ได้นะครับ